กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปเดือดๆจาก Call of Duty Mobile กันด้วยนะครับ
ผมชื่อไมค์ครับเป็น manager ก็คือเป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยนั่นแหละนะครับ
อยากจะให้คุณไมค์ช่วยเล่าที่มาที่ไปของทีม Sharper CODM หน่อยครับ
ครับก็คือตอนแรก รายการของ Garena ครับ จะเป็นรายการ Mission One เป็นรายการแรกของ Garena ที่เป็น Official ทางสังกัดก็เลย มอบหน้าที่ให้ผม ไปดูมาสักทีมหนึ่งดิว่าทีมไหนมัน ที่จะแบบว่าไประดับประเทศได้ จริงๆเรามองทีมที่เล่นดีไว้เยอะมากแต่ว่าเราไม่ทันพวกสังกัดใหญ่ๆก็เลยคุยกับโค้ชฮะคุยกับพี่ป๋องเอาทีมไหนดีตอนแรกเสียงไม่ตรงกัน
ครับ
ก็เลยไปดูย้อนหลังกันใหม่ใช่ฮะทีมแท็ก เขาชื่อแท็กก็ตกลงแล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่
อะไรคือสิ่งที่เรามองเห็นในตัวแท็กที่คิดว่าเราสามารถเอามาปั้นได้ครับ
สไตล์การเล่นครับพี่จริงๆไม่ได้เรียกว่าปั้นจริงๆน้องเข้ามาพร้อมใช้หมดแล้วก็คือสไตล์การเล่นเขาเด็ดขาดมากอย่าง น้องซอยแบด น้องวินเซอร์ก็คือเขาพร้อมใช้อยู่แล้วครับพี่
คิดว่าอะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เราคว้าแชมป์มาได้ครับ
ครับ
เป็นเคล็ดลับอะไรของทีม Sharper
น่าเป็นแผนการเล่นฮะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าน้องๆเขา สติหลุด ระหว่างเล่นตอนแข่งกับโตเกียวก็มีอยู่ช็อต2ช็อตถึง3ช็อตที่เราพลาดไป แต่น้องเขาก็ดึงสติกลับมาได้ก็ จริงๆต้องชมน้องๆด้วยว่าสมาธิดีมากครับ
อยากให้เล่าเรื่องบ้านของทาง Sharper ครับที่เห็นบอกว่ามีความไม่เหมือนกับสังกัดอื่นๆ
ครับที่แคมป์ของเราเราอยู่ร่วมกันหมดเลยทั้งของเกมอื่นด้วยเพราะว่าผู้ใหญ่เขามองเห็นว่ามันจะทำให้พวกเราเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นเราสนิทกันมากขึ้นนักกีฬา นั่นนู่นนี่เราจะได้รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง
ของ Sharper นี่ตารางฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างครับหนักหน่วงแค่ไหน
ซ้อมทุกวันฮะ
เวลานี่วันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงครับ
โดยปกติก็ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ครับเว้นหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
มีใครที่แบบว่าเป็นคนที่คอยดึงเพื่อนๆกลับมาเวลาอารมณ์หลุดอะไรอย่างนี้ไหมครับ
น่าจะเป็นน้องนัทกับน้องวินเซอร์น้องอาร์ต ครับเขาจะคอย พี่จะบ่นไปแล้วมันได้อะไรวะมันกลับไปแก้ไม่ได้
อืม
มันกลับไปแก้เขาก็จะคอยดึงกลับมา น้องโต้เป็นคนที่ เข้ามาครั้งแรกดูไม่มีทรงเลย
ครับ
เป็นเด็กที่โดนเหมือนเป็นน้องเล็กสุด
อืม
น้องโต้ตอนนั้นเป็นน้องเล็กสุดคือเออาอะไรก็อนาวิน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 อย่างเดียวแต่น้องเขาก้าวข้าม จุดนั้นมาได้จนผลสุดท้ายเขาก็อย่างที่เห็นที่ผ่านมา
ของ Sharper Esport มีอะไรอยากจะฝากถึงทางบ้านไหมครับหลังจากเราได้แชมป์มาเรียบร้อยแล้วคิดว่าก้าวต่อไปของเรา จะเป็นอะไรครับ
จริงๆการที่ได้แชมป์ประเทศไทยเนี่ย มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะพี่
ครับ
เราได้แชมป์มาไม่ใช่เราจะกูแชมป์อะ ใครก็ได้ผม กับพี่ป๋องบอกนักกีฬาตลอดว่าเราอย่าหยุดอยู่ตรงเนี้ยให้คนอื่นเขาเดินมาแล้วเขาแซงไปเราต้องทำให้ทุกทีมที่เราข้ามเข้ามาตามเราอยู่อย่างนั้น เราต้องพยายามเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ครับ
ช่วยฝากอะไรถึงแฟนๆที่บ้านที่เชียร์ทีม Sharper อยู่ไหมครับ
อยากให้ติดตามน้องๆ เขาทั้ง5คนด้วยนะครับแล้วก็น้องๆเขาพยายามกันมากซ้อมกันเยอะมากทุกอย่างฮะเกิดขึ้นไวมากมันการเตรียมตัวของเราเราเตรียมตัวมานานแล้วการแข่งมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็น้องเขาทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าน้องเขาไม่ทำให้ทุกคนที่คอยเชียร์อยู่ผิดหวังก็ฝากตามเชียร์น้องๆเขาต่อไปด้วยครับ